แต่แป้งอะ
สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ มาจ่ายตลาด ตลาดอะไร
หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าตลาดอะไร
<chuckles> จะจะไปกินวันนี้ก็จะไปกินข้าว เอ่อ ซื้อกับข้าวไปกินละบ้านพี่ต้นเพราะผ่านนะครับ พี่ต้น เอ่อ น้องจิน
อุ้ยหนาว
สวยครับ
ตลาด
เมื่อคืนก็ไม่ได้ถ่ายแล้ว ถ่ายบรรยากาศ
มันเป็นตลาดสด
นอกสถานที่ ตลาดสด นั่นแหละกับข้าวโน่นทางทางหน้านะ
ใส่กับข้าวอ่ะบ่มีมีแต่สด
ข้าวมีข้างในไง เนี่ยซื้อไปได้หลายอย่าง ไป
กับข้าวบ่มีย่างเข้ามาในนี้ดีกว่าบ่บ่มีก็กินแล้ว อันนี้ก็ตลาดนี้
อันนี้ข้าวอะไรฮะ ข้าวผัดเหรอ อ๋อ ข้าวผัด ข้าวผัด อ่าฮะ เสียพอดีมาเจอ เจอโดยบังเอิญ
เจอแต่ปลาเดียว
มาซื้อ มาซื้ออะไร
มาซื้อ
มาใครอ่ะ มารถใคร สองคน
มาดูพี่ฟุก
เหรอ
สี่คน แต่ว่าเขาไม่ลงรถกันเขาอยู่
สี่คนอ๋อ คันเดิม แล้วอยู่ไหน ตัวรถมันอยู่ไหน
ตัวตรงนู้นเลยครับ
อ๋อ เหรอ อ่าอ่าอ่ะ คุยกับแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อยนะ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมรังสิมันต์ลำเพลิน Official ไม่มีอะไรฝากแค่ช่องเย็นนี้เราไปแสดงที่กาฬสินธุ์เต็มวงเหมือนเดิม
ยางตลาดยางตลาด
ยางตลาดเหมือนเดิม
ครับผม
นะครับผมเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ
ยอด ตัวจริงเขาสูงใหญ่นะ ไม่ใช่
ตัวจริงสูงใหญ่ครับ
เออ ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยร้อยร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
โอ้โห เกือบร้อยแปดสิบอะ
กับร้อยแปดสิบไปพาข้าวยัง
โอเค เดี๋ยวซื้อข้าวไปกินบ้านพระเอกต้น
อ๋อครับผม
เออ แวะหน่อย
โอเคครับ
ทางผ่าน บรรยากาศครับผม ฮะ
อันนี้ก็ห้าสิบบอก
ไม่ไม่ไม่เอาตัวเล็กดีกว่า
จ้าหาสิบหก
ตัวใหญ่ไม่เอา เอาตัวเล็กอร่อยกว่าเยอะ
อะ สักบาทแม่นี่
ตัวเล็กอ่ะ
อันนี้ซีมหานี่สี่สิบ
โอ้โห ตัวสี่สิบเลยเหรอ
ให้แม่แล้วอุ่นให้แม่ก็ได้นี่
เออ เอาตัวเนี้ย ตัวนี้อะไร ตัวนี้อะไรเนี่ย ห้าสิบใช่ไหม
จ้า
ห้าสิบผมก็ถามไม่ได้ไม่ไม่ได้ยินครับเจ้านาย อย่ามองค้อนนี่ครับ เอานี่ร้อนๆนี่ร้อนๆนี่ร้อนๆนี่สุร้อนๆเนี่ย
ว่าโอ้ตกใจ
ร้อนๆนี่ดีกว่า อันนี้สุกแล้วเนี่ยร้อนๆเนี่ยกินได้
หาว่าสนะ
เนี่ย เนี่ย อันนี้สุกยังแม่ค้าเนี่ย
ให้แม่อุ่นให้เอา
จ้า
เนี่ยสุกยังเนี่ย
ไปกินบ้านพี่ต้น กับตำบักถั่ว
คุณ เออเอาสักสองตัวเอาตังค์เนี่ย
เอาบักถั่วไปตำแล้วก็ซื้อปิ้งปลาไป
อ่ะ
ยังไม่สุก
สองตัว
ยังไม่สุกเลย
เอาสองตัวร้อนๆเนี่ยสุกยัง
มันยังไม่สุกค่ะ
สองตัวในสุกสุกยัง
ยังค่ะ
มันบ้านได้สุก
โอเค นะ
ถ้าสิไปตอนนี้ก็คือเอาอุ่นไปแล้วก็เอาไปเลย
เหรอ เอาแล้วแต่
ถ้าแม่ให้แม่อุ่นให้เอาอุ่นตัวนี้ นะอุ่นสองตัวนี่สิไปกินกับตำบักถั่วนี่บ้านนะ
เออ
สี่สิบสี่หาหาสิบอยู่มันมีหลายราคา
เนี่ย ยี่สิบเนี่ยเอายี่สิบไปก็พอเนี่ย
สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบเหรอ ไม่ยิน ไม่ฟังเมื่อกี้มาไม่ได้ยินไงผมไม่ได้ฟังไงอย่าพลาดนะ
ลืมเช็ค
พลาดพลาดใช่ไหม
ไม่ไม่ป้าผมลืมเช็คข้างบน
ยังใจยืนอธิบายวนไปวนมาเนี่ย
<chuckles>
ขออนุญาต
อ่า
ป้าไปย้อมไปไปย้อมเสร็จแล้ว
เออดีไหมโอเคไหม
โอเคแล้ว
อันนี้ดีนะอันนั้นอ๋อมัน
อันอันนั้นมาครึ่งเองครึ่งเดียวเอง
เออมันครึ่งอันนี้เต็มไง
เดี๋ยวถามพี่ต้นก่อน ถามจินว่าเอาอันปิ้งปลาไปกินแล้วก็ไปซื้อตำบักซื้อบักถั่วไปตำกับปิ้งปลา
แค่นั้นพอแล้ว
ยางแซ่บ
เอาปลาร้าไปหน่อยนะ
สิบบาท
นั่นแหละเอาปลาร้าไปหน่อย
ปลาร้าสับ
ห้าบาทได้ป่ะไหมคะ
ก็ได้ค่ะ
<laughs> เออสุดยอดจริง
เล่นเอ้ยปิ้งปลาดุกเด้อ ปิ้งปลาดุก เอ้ยได้ปิ้งปลาดุกเพราะว่าถ้าเดี๋ยวไปกินกับตำบักถั่วนะ เอากระตลาดทางมามันมีไหมาอยู่ไหมเออ
แยก
โอ้ยทางที่ไปบ้านเจ้าก็ขึ้นมาถึง
อันนี้เดี๋ยวไปนอนที่ไหนจ้าน้องจ๋า
จะไปกลับบ้านแพงครับ
นอนบ้านแพงครับป๋า
อุ้ย มันห่างกันเยอะไหม
ร้อยกิโล
เอากลับไปแพงแล้วย้อนกลับมา
ไม่ก็กลับบ้านแพงก็
ไปออกสารคามเลย
บ้านแพงก็จะจากบ้านแพงก็จะเข้าไอ้
เข้าสารคามแล้วก็ไปยางตลาด
ใช่ครับก็จะค่อย
กิโลมาเยอะไกล
ประมาณ
ไม่ไกลมั้งมัน
ประมาณ เก้าสิบห้าถึงร้อยโล
เออมันประมาณนั้นไปได้นอนเลย
มันก็พอมัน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 ก็พอขับรถได้
เออ ก็ไปขอนแก่นนะ ไม่ไปขอนแก่น
ใช่ครับเพราะว่าถ้าถ้าพักที่ถ้าถ้าพักที่นี่มันมันกลัวมันยาวครับป๊า
เออ
กลัวแบบว่ามัน เรานอนเพลินอะไรมาเนี่ย
เหรอ
เพราะมันเคยมีเหตุการณ์นี้มาแล้วไง
อ๋อ
แล้วก็เลยแบบว่าเออเรานอนแบบ
สี่สิบ
สบายสบายแบบเหนื่อยเหนื่อยแค่เหนื่อยแค่ช่วงเดียว
แล้วมีความรู้สึกไงอยู่แล้วสาวน้อย
อันนี้
อยู่สาวน้อยมีความสุขมันก็มีความสุขนะอยู่กับ
แปดโล แปดถึงเก้าขีด
แบบการทำงานเนี่ย การทำงาน
แต่เราก็ โอ้โฮ ช มีชื่อเสียง ก เก่านะ แอดมินเก่าเลย เจ้าพ่อยูทูบเก่าเหมือนกันนะเรา ไม่ธรรมดานะ
<chuckles>
ทำยูทูบขายได้นี่ก็ถือสุดยอดนะ
ครับผมก็
เออ
ก็ อือ คือเกิดมาก็เราต้องทำทุกอย่าง
เออ
เรา เรา เราต้องทำเป็นทุกอย่าง
เหรอ อืม
แต่เราเคยทำแล้วเราก็มา มาทำที่เรายังไม่เคยทำนะป๊า
นะ นะ อืม เก่ง เขาเก่งนะ น้องนี่เขาเก่งมาก
ครับผม
โอเคนะหนูนะสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็ร้องเสียงไม่ธรรมดานะ
เนี่ย อาจู
เออ
พระเอก พระเอกดังเลย
เหรอ
ดังกว่าผมอีก
อ้วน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 
พระเอกชู
<chuckles>
<chuckles> โอเค
ไปแล้วครับป๋าสวัสดีครับ
โอเคโอเค โชคดีน้อง
ป๊าเดี๋ยวผมเดินทางแล้ว เพราะว่ามันเดินทางไกล
อาๆๆ เออ โอเคปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ของป๊าเหมือนกันนะ เดินทางปลอดภัยนะครับเจอกันที่งานนะครับ
โอเคครับโอเคครับครับๆๆ บรรยากาศ กล้วยขายหวีเท่าไรเนี่ย
สิบห้าบาท อันนี้สิบบาทค่ะซื้อช่วยหน่อยค่ะมีละสิบเนี่ยค่ะ
เหรอ
อันนี้สิบห้า
อะไร สิบห้า
เนี่ยค่ะสิบห้าบาท
เหรอ
นี่หนูซื้อเข้ามาอันนี้ของหนูเองเนี่ยขายสิบบาท
เหรอ
ค่ะ
เอาดิบ ๆ เนี่ย สิบห้า บาทเนี่ย เดี๋ยวมาเอานะ เนี่ยอาจจะได้อันแผงนี่เลย
เอาอย่างนี้แหละคะ
กินกล้วยครับผมเนี่ย สิบห้า บาทถูกนะ โอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากคุณพี่ สวัสดีครับ บรรยากาศทั่วไปครับ ตลาดสด
ของ
ปลาสด ๆ อันเนี้ยปลาสด ๆ บรรยากาศ แต่ผมพักนี้ไม่ได้กิน เอ่อ พวกกระเทียม พวกอะไรเลย นาน ๆ กินที นอนตื่นมาบางทีก็ไม่ได้กิน อา อะ จบคลิปหน่อย
แม่นค่ะพ่อ
อา จบคลิปหน่อย
หนูเป็นนางโกงค่ะพ่อ หนูเป็นนางโกง
อา จบคลิป
อ่ะ
จบคลิปหน่อย <coughs> อา ซื้ออะไรมา อา
ค่ะ
จบคลิปเลย
ซื้อบักถั่วไปตำค่ะพี่น้อง
บ้าน บ้านพี่ต้น
ไปกิน ไปกินข้าวบ้านพี่ต้นวันนี้ แล้วก็ไปซื้อปิ้งปลา ปิ้งปลาดุก แล้วก็บักถั่วไปตำแค่นั้นแหละ ไม่ได้กินอย่างมากมาย
อาโอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวนะครับ
ครับ
นางเอก เออ นางมารร้าย นางมารร้าย ไม่ใช่นางเอก
หมอนางมันร้ายแต่สวยมาก
เออ นางมารร้าย เขาเป็นนางมารร้าย อันนี้ถุงเท่าไรอะ
สี่สิบบาทจ้ะ
อันนี้หมดเนี่ยเหรอ
จ้ะ
เอาไปเลย สี่สิบ เนี่ย กระเทียมผมซื้อ อันไหนนี่ ส นี่ก็ อันนี้อย่างไหนดีอะ อันนี้พูดตรง ๆ อะ
แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ชอบ
ไม่ ชอบแบบไหนดี อันนี้แกะแล้วนะ เหมือนกันไหมอะ
จ้า
อย่างนี้จะดูดีกว่านะ
จ้า
นะ แล้วกระชายไหม กระชาย
กระชายกระชายน้ำเงินค่ะ
เออ อันนี้เท่าไรอะ
สี่สิบค่ะ
หอมนี่กินแล้วดีไหม ดีเนาะ อะ เอาไปด้วย
<laughs>
อยู่ได้กี่วันเนี่ย
ก็อยู่ มันก็ไม่เป็นไรนะมันเป็นของแห้ง
เออโอเค
ได้อยู่ได้นานอยู่
โอเค อันนี้เอา ส เอา สอง
เป็นแปดสิบบาท
ได้ เดี๋ยวมาเอา ใส่ถุงเลย กระชายหอมไว้กินดิบ ๆ ครับ กินแบบ เอ่อ ไม่ได้ใส่อาหารปรุงอะไรครับ มันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ทำให้ความดงความดันแต่ละคนใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขอซื้อไอ้นี่หน่อย อันนี้เท่าไรอะ
เจ็ดสิบห้าจ้ะโลหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ โลเลย เต็มที่เลย
กิโล
เออ อันนี้นะ อันนี้ถุงเท่าไรอะ?
ขิงอ่อนจ้ะพวงละสี่สิบบาท
เอามาพวง
จ้ะ
โอเคนะ แฟนคลับ เอฟ ซี ครับ จ่ายตลาดครับผม บรรยากาศทั่วไป สวัสดีครับ
อันนี้ก็สี่สิบ